อ่าดูต่อนะครับ เมื่อกี้เราเราเป็น half wave rectifier เนาะทีนี้เราจะมาทำเป็น full wave full wave จริงๆ ถ้าเราถ้าเราจำได้นะ full wave มันจะมี สอง แบบก็คือแบบที่เป็นใช้ไดโอดสองตัว กับใช้ไดโอดสี่ตัวเนาะสี่ตัวเราเรียกว่า bridge เนาะถ้าใช้ไดโอดสองตัวเราต้องใช้อะไรครับ ต้องใช้หม้อแปลงที่เป็น center tap เนาะเพราะฉะนั้นผมลอง remove ตัวนี้ออกนะครับ แล้วผมก็มาที่ common อ่าแล้วก็ดูหม้อแปลงมีไหม center tap อ่าโอเคมี center tap ตัวนี้นะครับโอเค ผมก็ replace เข้าไปตรงนี้ อ่า โอเค นะครับ ถ้าถ้าใครจำไม่ได้ว่า โอเค มัน มันต้องต่อยังไงเนาะ มันต้องต้องต้องต่อยังไงเนี่ยนะครับ ให้เราไป search อย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวเนี้ยมันก็คือ ground เนาะ ตัวนี้ก็คือมีไดโอดเข้ามาตัวนี้ สอง ตัว แล้วก็ต่อกับโหลด R เนาะ อย่างนี้นะครับ อ่า โอเค เพราะนั้น ground ก็คือตรง center tap นั่นเองเนาะ ก็เอา ground มาอยู่ตรงนี้นะ โอเค เราดึงมานี้ก็ได้อ่ะลบออกไปก่อนก็ได้ครับ ground อยู่ตรงนี้เนาะ จริงๆเราเพื่อจะให้มันนั่นเราต่ออย่างนี้ก็ได้ครับอ่ะ ground จุด reference นั่นแหละนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ copy ไดโอดตัวนี้มานะครับ อ่าสมมติว่าผมไว้ตรงนี้นะครับ โอเค เราก็จุดเอามาหากันนะครับ อันนี้คือขั้วไดโอดเนาะ ถ้าถ้าจะเนี่ยนะครับ อันนี้ต้องไปดูเองเนาะ เดี๋ยวผมลบพวกนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับ มันจะต้องต่อหากันถูกไหมครับ แล้วเป็นขั้วบวกใช่ไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นมันจะต้องต่อหากันนะครับ เป็นขั้วบวกเนาะ ต่อตรงนี้เข้าหากันนะครับ แล้วก็ผมขยับนี่มานิดนึง จะได้ไม่นั่นนะครับ โอเค โอเค นะครับ แล้วก็ ground อ่ะตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค อ่านี่เราเปลี่ยนได้เนาะ แล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วก็จุดที่เราต้องการวัดนะครับ ก็คือขั้วนี้ อ่าสมมติว่าเราใช้แนวหนึ่งผมวัด input ก็ได้ครับ วัดตรงนี้นะครับ เทียบกับ ground เพราะนั้นมันจะได้ครึ่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ขึ้นมาก่อน อ่า อ่า เดี๋ยวนะ โอเค ผม ผมขยับนี่ไปหน่อย จะได้ จะได้ไม่มีปัญหา โอเค ground ส่วน channel สองเนาะ channel สองเราอาจจะวัดที่ output เนาะนะครับ แล้วก็ ground ผมอาจจะมีปัญหาเรื่องเมาส์นะครับ อาจจะไม่แน่ใจว่ามันบางที ไม่ค่อยต่อกัน โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าจะนี่ก็เราเอามิเตอร์วัดด้วยก็ได้นะครับ มิเตอร์วัดที่ output เนาะเอา ครับ โอเค output ตรงนี้จุดเดียวกันนะ แล้วก็ขั้วลบก็ใส่ ground ไว้ นะตอนนี้เราป้อนไฟแรงดันคือ สอง ต่อ n เนาะหนึ่งต่อ n คือ n ถ้า n เป็น สอง คือเข้า หนึ่ง โวลต์ นะครับ ก็คือออก สอง โวลต์นั่นเองเนาะส่วนเราเข้า สิบ โวลต์แล้วกัน เราเข้าเป็น สิบ โวลต์แล้วกันครับ มันก็จะออก ยี่สิบ โวลต์นะครับ หรือเราเข้า ห้า โวลต์ก็ได้เอาเข้าเป็น ห้า โวลต์ก็ได้ครับ ห้า โวลต์นะ เห็นไหมครับ ต่อ n มันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ เราก็กด simulation เลยครับ จริงๆควรจะเซฟก่อนเนาะ มันขึ้นดอกจัน เห็นไหมครับ ก็ขึ้นออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีกราฟขึ้นลักษณะอย่างนี้ออกมา ทีนี้ เราก็แบ่งกราฟ ถ้าเรามองไม่ออกเราก็แบ่งกราฟซะ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ v นะครับ v x สอง อยู่ตรงนี้อยู่ตรงไหนก็คือตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ v output เห็นไหมครับ เป็น full wave เห็นไหม นะครับ อยู่ตรงนี้ก็ประมาณแรงดันประมาณสัก เก้าจุดเจ็ด เก้าจุดห้า โวลต์เนาะ นะครับ ตรงนี้นะนะครับ ก็ถ้าเทียบเป็นแรงดันเห็นไหมก็จะได้แรงดันที่เป็น ตรงนี้อย่างที่ผมบอกผมยังไม่เฉลยเนี่ยว่าตรงนี้มันเป็น วี อาร์ เอส หรือว่า V average เนาะเวลามิเตอร์วัดออกมาเนาะจริงๆตัวนี้มันเป็น ดี ซี แล้วแหละนะครับเนาะนะครับ ออกมาเพราะบางคนจะสับสนว่าพอเพราะเพราะเพราะวัดปุ๊บเนี่ยมันดูเหมือนเป็นไฟฟ้ากระแสสลับเนาะจริงๆตัวเนี้ยมันเป็นไฟฟ้ากระแสตรงแล้วเนาะนะครับ แต่มันจะเป็นยังไงครับ แต่ มันจะมีลักษณะของการกระเพื่อมหรือว่ามันเป็น full wave อยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้อาดูต่ออีกนิดนึงนะครับ ทีนี้ปกติเวลาเราทำพวก full wave เนี่ยนะครับ เราก็ต้องใส่อะไรเข้าไปครับที่ output ปกติเราก็จะต้องใส่ตัว capacitor นะฮะขนาดใหญ่เข้าไปนะครับ อาจจะประมาณสัก สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัดขึ้นไปจนถึง พัน ไมโครฟารัดแล้วแต่นะครับว่าเราต้องการให้มันเรียบขนาดไหนนะครับ มีขั้วตรงนี้เราก็ใส่ตรงนี้เข้าไป โอเคนะผมก็ ถอดลงกาวนะครับ จริงๆ สมมติว่าเราเอา default เป็น หนึ่ง ไมโครก่อนก็ได้นะครับ หนึ่ง ไมโครเราลองซิมดูก็ได้ เดี๋ยวผมลบพวกกราฟพวกนี้ออกไปก่อน จะได้เห็นความแตกต่างนะ อันนี้อันนี้คือยังไม่ใส่ C เนาะนะครับอ่าลองพอเราใส่ C ไปจะเกิดอะไรขึ้น C หนึ่ง ไมโคร เนาะครับเห็นไหมครับ กราฟมันก็จะ อ่าเห็นไหมครับมันก็ถูกยกขึ้นแล้วก็มันก็เห็นไหมครับแตกต่างกว่านี้นิดนึงนิดนึงนะครับถูกยกระดับขึ้นไปนิดนึงนะครับยังไม่ค่อยเห็นความแตกต่างนะ โอเคผมลบพวกนี้ออกไปก่อนนะครับทีนี้ถ้าเราอยากเห็นความแตกต่างเราเปลี่ยนตัวนี้เป็น เช่น สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครสมมตินะครับอ่าผมก็ซิมใหม่ แรงดันคือ หกจุดห้า แล้วเห็นไหมครับกราฟเห็นไหมครับเป็น ดี ซี ถ้าจะเป็น ดี ซี แล้วนะครับเห็นไหมถ้าเราแยกกราฟออกมานะ กราฟมาก็จะกลายเป็นถ้าจะเป็น ดี ซี แล้วนะครับแรงดันเท่าไหร่ครับตอนนี้ประมาณเก้าโวลต์นะเก้าโวลต์ นะครับเก้าโวลต์นะเห็นไหมครับถ้าเทียบกับอันเดิมเนาะแล้วเทียบกับไม่มี นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเมื่อกี้เป็นพันอ่าสี่ร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมถ้าเราเปลี่ยนเป็นพันตัวนี้ เก้าจุดหนึ่ง เห็นไหมครับ เก้าจุดหนึ่ง โวลต์เป็นแรงดัน ดี ซี เนาะเอาผมเฉลยแล้วกันแรงดันตัวนี้เป็นแรงดัน average นะครับพอเป็น ดี ซี มันจะเป็น average นะครับ หนึ่งพัน อ่ะมันก็อันนี้ เก้าจุดหนึ่งสามสอง อ่ะเราดูอันนี้ง่ายๆก็ได้ถ้ามันเรียบขึ้นแรงดันก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ เก้าจุดหนึ่งสี่เจ็ด เห็นไหมครับอ่ามันก็เพิ่มขึ้นนะครับอ่า โอเคนะ ซึ่งเราจะพบว่าพอเราใส่เพิ่มขึ้นจาก สี่ร้อยเจ็ดสิบ กับกับพันหนึ่งอาจจะไม่แตกต่างกันมากแต่ขนาดไซส์ของ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กับพันไมโครที่เป็นอิเล็กโทรไลต์มันจะต่างกันอยู่นะครับทีนี้นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยถามว่าทำอย่างอื่นได้ไหมอ่ะพอเราเป็นตัวนี้โดยปกติเนี่ย นะครับ เพื่อเพื่อเห็นภาพชัดทั้งหมดเลยเนาะให้เห็นไหนๆก็ทำถึงตรงนี้ละนะครับ โอเค ก่อนปกติเราจะสมมุติว่าเราต้องการแรงดันห้าโวลต์หรือแรงดันเก้าโวลต์หรืออะไรก็ตามนะครับ ปกติเราก็จะใส่ตัว regulator เข้าไป นะโอเค regulator อ่ะอันนี้อันนี้เราทำให้ ripple มันหายไปละนะครับระดับหนึ่งทีนี้เราจะ regulator ตัวนี้มันเป็นเก้าโวลต์กว่าๆถูกไหมครับ เก้าจุดหนึ่ง นะ นะครับ โอเคตรงนี้ก่อนนะครับสมมุติว่าผมจะใส่ให้มันออกห้าโวลต์หรือออกเก้าโวลต์ก็ได้แล้วแต่เรานะครับสมมติว่าเราต้องการให้มันออกห้าโวลต์เราก็หา ตัว regulator เห็นไหมครับ เจ็ดแปดศูนย์ห้า เจ็ดแปดหนึ่งสอง อะไรพวกนี้มี เจ็ด แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด สมมติว่าผมต้องการห้าโวลต์ เจ็ดแปดคือไฟบวก เจ็ดเก้าคือไฟลบเนาะนะครับ อ่ะ ผมก็ใส่ตัวนี้ห้าโวลต์นะ จริงๆมันต้องใส่พวก capacitor อะไรอยู่ท้ายไปด้วยเนาะแต่ว่าในที่นี้เอาให้ดูแค่ระดับแรงดันก่อนนะว่ามันว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเราดูเลยนะครับแรงดันตรงเนี้ยนะครับ อ่าผมไม่ดู นะ แรงดันตรงนี้ เมื่อกี้ที่เราวัดได้อะมันได้ประมาณเก้าโวลต์เนาะ เก้าโวลต์นะครับ ส่วน อ๋อมันเลยไม่ติด เอ๊ะทำไมมันไม่ติดวะ เอ่อ โอเค น่าจะติดแล้ว นะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ผมต่อใหม่นะ มัน <laughs> เอางี้ก่อนแล้วกันนะ ก็คือ V V X หนึ่ง นะครับ วัดก็คือตรงนี้ ปกติเมื่อกี้เราได้ประมาณเก้าโวลต์นะ พอมันผ่าน เจ็ดแปดศูนย์ห้า คือ regulator มันควรจะออก ห้า โวลต์เนาะ เราก็อ่าลองวัดดูก็ได้ครับ อ่ะ ทีนี้เราดูตรงนี้เป็นหลักก็ได้ครับ เห็นไหมครับ เอ่อ อันนี้มันเท่าไหร่อะ เฟรมโตโวลต์ เดี๋ยวนะ แสดงว่าตัวนี้มัน มันช็อตเนาะ ผมว่าดูว่ามันเหมือนมันช็อตนะครับ มันเหมือนมันช็อตอยู่ โอเค เอาใหม่ เฮ้ย ผมทำไมงงว่าทำไมมันต่อไม่ได้ อ๋อ โอเค นะครับ เอาใหม่ อ่า ซิมใหม่ ทำไมมันเป็นศูนย์นะ มันไม่น่าเป็นศูนย์นะ น่าจะต้องเป็นเก้า ตัวนี้ออกมาเกือบห้าโวลต์ละ เห็นไหมครับ อืม เอาใหม่ คือเวลา เวลาต่อสายเนี่ยจะมีปัญหาขึ้นมาทันทีเลยครับ ถ้าเราต่อสายไม่ ไม่ ไม่ดีเนาะ เห็นไหมครับ มัน โอเค เดี๋ยวผมเอามิเตอร์ เอามิเตอร์ จริงๆก็ copy มาได้ ไม่เป็นไร อ่า โอเค เอาลองดูก่อนแล้วกันครับ คือ คือ คือถ้าต่ออย่างเงี้ยมันอาจจะมีปัญหาได้เนาะ อ่า เห็นไหมครับ ปรากฏว่าใช้ได้เฉยเลย ก็ตัวนี้ก็ได้ เก้าจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ พอใส่ regulator ก็จะเหลือ สี่จุดเก้า สี่จุดเก้าหกสองห้า นะครับ ก็ ก็สามารถที่จะเห็นเลยว่ากราฟมัน หรือว่าเราจะดูกราฟเป็น เป็นนี่ก็ได้ครับ เราก็ดูกราฟก็ได้ครับ เราสามารถดูกราฟได้เมื่อกี้เนาะ จริงๆก็ควรจะเป็นเส้นตรง แทบจะเป็นเส้นตรงแล้วนะครับ นะ โอเค เห็นไหมครับ กราฟก็น่าจะเป็นเนี้ยเป็นน่าจะเป็นเส้นตรงนะครับ output เห็นไหมครับ กราฟ output เห็นไหมห้าโวลต์นะครับเนี่ยห้าแทบจะห้าโวลต์เป็นเส้นตรงแล้วนะครับ ช่วงบริเวณนี้ก็เราก็จะเรียกว่า transient เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ